สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้วันนี้วันที่ 31 ตุลา 2567 นะคะ วันนี้ทำสวนก็ได้ถางหญ้าตัดต้นไม้ ไปเยอะเลยค่ะ อันนี้คือต้นกระถินนะคะ มีลูกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ก็คืออะโวคาโดที่ปลูกเมื่อวานนะคะ วันนี้ถางเยอะเลยนะคะ ทำสวนพาเดินดูนะคะ นี่ทำสวนจริงๆ ไม่ได้โกหก ดูนะคะ โหเครืออะไรนะ บึง บอระเพ็ด เครือบอระเพ็ดเต็มเลยค่ะ นี่ฟันทิ้งนะคะ ต้นไม้ ดูนะคะ ที่บ้านอีกไปอีกไม่เกิน 30-40 เมตร เขามีงานแต่งงานค่ะ นี่ก็ถางหญ้าได้เยอะเลยนะคะ ดูสิคะ ถางหญ้าเยอะเลย ดูต้นอะโวคาโดต้นนี้ ก็งามดี เพราะถางหญ้านะคะ โอ้ต้นนี้ สับปะรดเยอะแยะค่ะ ไม่ตาย ไม่ตาย แต่ก็คุมไว้ก่อน เดี๋ยวจะต้องหาโอกาส มาดายหญ้าใกล้โคนต้นให้เขา ก็รกเหมือนกันนะคะ ดู นี่ก็ กล้วย ไม่รู้แก่ยัง ยังไม่แก่ ยังไม่แก่เท่าไหร่ จะพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยค่ะ ก็ถางหญ้าไป บ้างนิดนึง นี่ก็คืออะโวคาโดต้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือบัคคาเนีย นี่ค่ะ ถางหญ้าได้เยอะพอสมควร จะให้ผู้ชมมาดูนี่ค่ะ ฝรั่ง ดูนะคะ ไม่รู้จะเก็บไป กินยังไงจะกินให้หมด มันเยอะแยะไปหมดเลย ฝรั่งอะค่ะ ดูนะคะ ดูลูก ลูกสวยๆ อันนี้คือฝรั่ง ฝรั่งแป้น นี่แก่จัด เนื้อจะหวาน ฝรั่งแป้นต้นนี้มีต้นเดียว แต่ก็ชอบกิน ชอบกินมากกว่ากิมจูค่ะ แล้วก็ดูลูกนี้สวยๆค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ ลูกนี้น่ากินมากเลย แก่จัด อย่างนี้จะหวาน นะคะ วันนี้ทำสวนถางหญ้าเยอะเลย แล้วมาดูอันนี้อีกทีหนึ่งนะคะ กิมจู กิมจูอีกต้นหนึ่งกินไม่ทัน ดูนะคะ เน่า เน่าคาต้น เน่าร่วงทิ้งเยอะหมดเลยค่ะ ดูนะคะทำสวนเนี่ย บางทีกินแล้วก็เบื่อ แต่ปีนี้ไม่ค่อยให้ใครค่ะ ดูสิคะ เยอะแยะไปหมดเลย เยอะเลยค่ะ ดก ปีนี้ถือว่าห่อไม่เยอะ แต่ก็ลูกก็ดก ก็จะเอาไปไม่หมดค่ะ เพราะว่ามัน ก็กินไม่หมด เมื่อวานก็เก็บไป วันนี้ไม่เอาค่ะ เอาไว้นี่ก่อน ถ้าไม่มาเนี่ยค่ะ ไม่เกิน3วันน่าจะเน่า ดูค่ะ ลูกสวย เน่า นี่กิมจู ทิ้งค่ะ ดูนะคะ ทำสวน บางทีเราก็ ปลูกไว้กินบ้างนิดหน่อย ไม่ต้องปลูกเยอะ นะคะ อันนี้ก็คือต้น ส้มโอ ปีนี้ยังไม่ออกดอก แต่ก็จะพยายามรดน้ำดูซิว่าเขาจะออกดอกไหม ปีที่แล้วดกมาก ก็ถางหญ้าได้เยอะค่ะเหลืออีกแค่ตรงนี้ยังไม่ได้ถาง แล้วก็จะต้องถางให้เสร็จ เพราะว่าต้องการให้หญ้ามันคลุมพื้นดิน มันจะได้เป็นปุ๋ย ดูอะโวคาโดต้นนี้ก็งาม เก็บแค่นี้พอค่ะ โอ้ท่านผู้ชมได้อยู่ใกล้ๆนะ จะแบ่งให้เลย สวยๆ ชอบที่สุดก็คือลูกนี้ ลูกนี้ก็สวย โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ทำสวนถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ นี่ก็คือทำสวน ผลผลิตมีเกือบทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ